สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะเป็นหัวข้อที่ว่า ราศีเมษเป็นเจ้าของโลกใบนี้จริงหรือไม่นะคะมีหลายคนทีเดียวหมอดูหลายสำนักนะคะบอกว่าราศีที่ดวงดีที่สุดเนี่ยคือราศีเมษเพราะว่าเป็นราศีของลัคนาโลกจริงๆแล้วนะคะราศีกำเนิดของโลกเป็นราศีเมษก็จริงแต่ว่าชาวราศีเมษไม่ใช่เป็นเจ้าโลกนะคะไม่ได้เป็นเจ้าของโลกเพราะว่าทุกคนบนโลกนี้ค่ะต้องเคยเกิดเป็นราศีเมษทุกคนค่ะ ราศีเมษเป็นราศีที่เพิ่งเกิดมาไม่กี่ชาตินะคะเป็นชาติแรกๆอาจจะเกิดเป็นชาตินี้ชาติแรกก็ได้มีประสบการณ์ของจิตวิญญาณและกรรมน้อยมากค่ะไม่ค่อยรู้เรื่องบุญบาปและการเวียนว่ายตายเกิดถึงเรียนรู้เข้าใจก็จะเข้าใจได้ไม่เด่นชัดนักนะคะเมื่อทำบุญทำกรรมแล้วก็เกิดไปหลายๆชาติแล้วอ่ะก็จะได้เกิดใหม่เป็นราศีพฤษภราศีมิถุนราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีกันราศีตุลราศีพิจิกราศีธนูราศีมังกรราศีกุมแล้วก็เกิดราศีมีนเป็นชาติสุดท้ายแล้วก็นิพพานไปค่ะสาเหตุที่เราเห็นว่าชาวราศีเมษเนี่ยดวงมักจะดีกว่าราศีอื่นๆมักจะมีเงินมากกว่าฐานะดีกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าอุปสรรคน้อยกว่าก็เพราะว่า เขาเพิ่งเกิดมาไม่กี่ชาติทำให้กรรมที่ทำอะค่ะมันมีน้อยกรรมชั่วไม่ค่อยมีเพราะจิตวิญญาณเขายังเฟรชชี่อยู่เป็นวิญญาณเกิดใหม่เขาก็เลยมีความบริสุทธิ์จิตใจบริสุทธิ์คิดดีกว่าคนอื่นมองโลกในแง่ดีเขายังไม่ค่อยทำบาปทำกรรมอะไรชีวิตเขาก็เลยดีค่ะชีวิตดีมักจะมีฐานะร่ำรวยเป็นเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแหละค่ะที่ราศีเมษดวงดีไม่ใช่ว่าเขาเป็นเจ้าโลกแต่ว่าเขาเพิ่งเกิดใหม่มาไม่กี่ชาติทำกรรมมาน้อยมากค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะราศีเมษเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องโหราศาสตร์เป็นราศีที่เชื่อโหราศาสตร์น้อยที่สุดเพราะว่าจิตวิญญาณเขายังใหม่อยู่เขาไม่สามารถสัมผัสเรื่องกรรมเวรกรรมแล้วก็ดวงชะตาได้ค่ะราศีที่เก่งโหราศาสตร์มากๆก็คือราศีพิจิกราศีกุมแล้วก็ราศีมีนนะคะราศีพิจิกเนี่ยเป็นกับดักของจากราศีนะคะเป็นจุด stop เลยจุด stun ของราศีเลยนะคะเกิดใครไปเกิดที่ราศีพิจิกจะมีโจทย์โจทย์หนึ่งขึ้นมาค่ะเป็น ภารกิจหนึ่งที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จในชาติที่เป็นราศีพิจิกถ้าภารกิจนั้นคุณทำไม่สำเร็จนะคะคุณจะ stun อยู่ที่ราศีพิจิกตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่เป็นพิจิกซ้ำๆอยู่อย่างนั้นจนกว่าคุณจะทำภารกิจนั้นให้สำเร็จค่ะอย่างเช่นอ่ะ สมมุตินะคะมีคนมาเกิดเป็นน้องชายของอาจารย์เขาเกิดราศีพิจิก แล้วเขาได้รับโจทย์มาว่าชาตินี้คุณจะต้องช่วยแก้หนี้สินให้กับพี่สาวของคุณให้สำเร็จทำให้หนี้สินของพี่สาวคุณลดลงค่ะ ถ้าเกิดใครเขานะคะเกิดมาแล้วยังแก้ไขไม่ได้ยังไม่สามารถช่วยพี่สาวให้หลุดพ้นจากหนี้สินได้เขาจะต้องเกิดเป็นราศีพิจิกมาแก้ไขซ้ำๆเขาอาจจะเคยเกิดมาก่อนในชาติก่อนๆนี้เป็นเมษมิถุน กรกฎสิงห์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตุลแล้วก็ไปก่อหนี้ ก่อหนี้ให้พี่สาวไปทำให้พี่สาวเป็นหนี้ทำให้เขาต้องมาเกิดเป็นราศีพิจิกเพื่อแก้หนี้สินให้พี่สาวถ้าเกิดชาติที่เขาเกิดเป็นราศีพิจิกเขาสามารถแก้หนี้สินให้พี่สาวได้เขาจะได้ไปเกิดใหม่เป็นราศีธนูค่ะ นะคะหลังจากนั้นพอเกิดเป็นราศีธนูก็จะสนใจเรื่องปรัชญาเรื่องศาสนาเรื่องการเดินทางเรื่องการเรียนรู้ในชีวิตความหมายชีวิตแล้วก็ไปเกิดเป็นราศีมังกรเพื่อทำหน้าที่การงานให้ยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จนะคะเป็นมังกรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ไปเกิดเป็นราศีกุมเป็นราศีที่เก่งโหราศาสตร์มากเพราะว่าเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณเรื่องกรรมเรื่องดวงชะตาเป็นอย่างดีแล้วก็ยังถูกควบคุมด้วยดาวโหราศาสตร์อย่างดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวที่เก่งวิชาการและโหราศาสตร์ดาราศาสตร์อย่างมากนะคะคนราศีกุมเนี่ยไม่ต้องเรียนโหราศาสตร์ก็ดูดวงเป็นด้วยเซนส์ของตัวเองและถ้ายิ่งได้เรียนจะยิ่งเก่งค่ะนอกจากถูกควบคุมด้วยดาวมฤตยูแล้วยังถูกควบคุมด้วยพระราหูซึ่งเป็น โหราศาสตร์เกี่ยวกับไพ่เรื่องจิตวิญญาณเรื่องเซนส์อีกนะคะเขาก็ยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่แล้วถูกควบคุมด้วยดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับกรรมทำให้เขาเข้าใจเรื่องกรรมเป็นอย่างดีค่ะคนราศีกุมก็เลยเป็นคนที่จิตใจดีมากนะคะเข้าใจคนอื่นแล้วเป็นผู้ให้ชอบให้อะไรกับคนอื่นมากมายเลยให้คนอื่นยืมเงินแล้วก็เขาไม่คืนก็ไม่สนใจอ่ะยกให้เลยค่ะเป็นคนใจดีมากค่ะราศีกุมเนี่ยนะคะใจดีที่สุดในจากราศีมาถึงราศีสุดท้ายราศีแห่งนิพพานคือราศีมีนราศีมีนเนี่ยเกิดมาหลายภพหลายชาติเลยผจญวิบากกรรมมาเยอะทำกรรมไม่ดีก็เยอะนะคะทำให้เราจะพบว่าชาวราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่มีอุปสรรคมีปัญหาในชีวิตเยอะค่ะเพราะว่าเป็นชาติสุดท้ายแล้วต้องใช้กรรมให้หมดเพื่อจะนิพพานนะคะเขาจะเก่งในเรื่องธรรมะเข้าใจเรื่องกรรมไปอย่างดีแล้วเก่งโหราศาสตร์มาก sixth sense แรงค่ะเนี่ยแหละค่ะคือวัฏจักรของจากราศี ทุกคนเคยเกิดเป็นราศีเมษหมดเลยค่ะแล้วก็เกิดเป็นราศีพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนค่ะเป็นสิบสองภพจนมาถึงมีนแล้วถึงจะนิพพานไม่ใช่ว่าราศีเมษเป็นเจ้าโลกหรือว่าดีกว่าคนอื่นเป็นอย่างใดนะคะเพียงแต่เขาเพิ่งเกิดมาเป็นชาติแรกชีวิตเขาก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยเจออุปสรรคไม่ค่อยมีกรรมมาเล่นงานเท่านั้นเองค่ะนะคะเข้าใจแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ